สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2025 ครับ คือภาพรวมตลาดตอนนี้เนี่ยเหมือนนักวิ่งเลยครับ
เหมือนกำลังหยุดพักหายใจ
ใช่ครับวิ่งขึ้นเขามาเหนื่อยๆแล้วขอพักแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่การตื่นตระหนกตกใจนะ แต่เหมือนเป็นการหยุดเพื่อประเมินความเสี่ยงกันใหม่อีกรอบ
ใช่เลยค่ะ เป็นการหยุดที่สมเหตุสมผลมาก ซึ่งการหยุดครั้งนี้เนี่ยมี 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลย
ครับ มีเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องแรกคือสัญญาณชะลอตัวที่ชัดเจนมาก ๆ ของ Ethereum ค่ะ 2 คือสถานการณ์ของ Bitcoin ที่กำลังยืนอยู่บนจุดวัดใจจริง ๆ และ 3 ปัจจัยภายนอกที่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสัปดาห์นี้เลย ซึ่งก็มาจากธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเจาะลึกการหยุดพักที่ว่านี้กันดีกว่า สัญญาณแรกที่ชัดที่สุดมาจาก Ethereum ที่ดูจะแผ่วลงไป คือข้อมูลล่าสุดบอกว่าจำนวนผู้ใช้งานลดลงไปพอสมควรเลย จากราวๆ650,000
เหลือแค่ 500,000นิดเดียวเองค่ะ
ใช่ครับ แถมราคาก็ปรับตัวลงมาแถวๆ 2,943 ดอลลาร์ หรือลดลงเกือบ 10%ในสัปดาห์เดียว
ตัวเลขพวกนี้เนี่ย คือมันกำลังบอกเราว่า กิจกรรมบนเครือข่ายมันชะลอตัวลงจริง ๆ ค่ะ
อืม
แต่มันไม่ใช่สัญญาณอันตรายนะ ต้องบอกว่ามันคือการพักฐานที่สะท้อนว่าเงินใหม่ยังไม่ไหลเข้า และนักลงทุนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะลดความเสี่ยงมากกว่าจะลุยต่อในตอนนี้
เหมือนกับว่าทุกคนกำลังรอดูว่าลมจะพัดไปทางไหนต่อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอ Ethereum ซึ่งเป็นเหมือนตัวชี้วัดความคึกคักของตลาดเริ่มพักแบบนี้ ก็ต้องหันมาดูพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ โห ดูน่าหวาดเสียวกว่าเยอะเลย
อืม
คือเหมือนยืนอยู่บนขอบเวทจริง ๆ ระหว่าง 89,000 กับ 85,000 ดอลลาร์
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่ต้องจับตาไม่กระพริบเลย ถ้าเราไปดูแผนที่การล้างพอร์ตหรือ liquidation map เนี่ย จะเห็นภาพชัดมาก ถ้าทะลุ 89,000 ขึ้นไปได้นะคะ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า
Short Squeeze ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
คือคนที่แทงว่าราคาจะลงโดนบังคับให้กลับมาซื้อคืนแบบตื่นตระหนก จนราคายิ่งพุ่งแรงขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่อาจจะล้างพอร์ตฝั่ง short ไปกว่า 702 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
โอ้โห
แต่ที่น่ากังวลกว่าคือด้านล่างค่ะ ถ้าหลุด 85,000 ดอลลาร์ลงมาเมื่อไหร่
อันนี้น่าจะหนักกว่า
หนักกว่ามากค่ะ จะเกิด long liquidation หรือการบังคับขายของคนที่แทงว่าราคาจะขึ้น ซึ่งอาจจะสูงถึง 1.244 พันล้านดอลลาร์
โห ตัวเลขต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นภาพชัดเลยว่าข้างล่างเปราะกว่าข้างบนเยอะ
แล้วข้อมูล funding rate ที่กลับมาเป็นกลาง มันช่วยยืนยันภาพความระมัดระวังนี้ด้วยไหมครับ
ยืนยันได้ดีเลยค่ะ การที่ funding rate เป็นกลางก็คือ ไม่มีใครยอมจ่ายแพงเพื่อเดิมพันฝั่งไหนเป็นพิเศษแล้ว นักเก็งกำไรที่เคยดุดันก็เริ่มถอยออกไปยืนดูข้างสนาม ตลาดเลยเงียบลง รอตัวกระตุ้น
ซึ่งตัวกระตุ้นที่ว่าอาจไม่ใช่ปัจจัยภายใน แต่เป็นพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวมาจากญี่ปุ่น
อืม
ตอนนี้ตลาดมองว่ามีโอกาสถึง 98%ที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นจะขึ้นดอกเบี้ยในวันศุกร์นี้ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับคริปโตขนาดนั้นเลยครับ
เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา ญี่ปุ่นเปรียบเสมือนตู้ ATM แจกเงินฟรีของโลกเลยค่ะ
ตู้ ATM ของโลกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำมาก ๆ นักลงทุนทั่วโลกก็กู้เงินเยนราคาถูกไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ อย่างหุ้นหรือคริปโตเพื่อทำกำไร
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ถ้า BOJ ตัดสินใจปิดตู้ ATM นี้ด้วยการขึ้นดอกเบี้ย สภาพคล่องมหาศาลที่เคยไหลเวียนอยู่จะหายไปทันที
แปลว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของญี่ปุ่น แต่เป็นเรื่องของตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลกเลย
ถูกต้องค่ะ กระทบกันหมดแน่นอน
เข้าใจภาพเลยครับ สรุปคือตอนนี้ตลาดกำลังถูกบีบจาก 3 ทิศทางพร้อมกันเลย คือ 1. ความต้องการใน Ethereum ที่ลดลง 2. Bitcoin ที่ยืนอยู่บนโซนอันตรายที่พร้อมจะเกิดแรงเทขายหนัก ๆ ได้ทุกเมื่อ และ 3. ความเสี่ยงมหภาคจากญี่ปุ่นที่ใกล้เข้ามาทุกที
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะให้มุมมองทิ้งท้ายสำหรับช่วงเวลานี้ ก็คงต้องบอกว่าความใจเย็นสำคัญกว่าความไว
อืม
ของแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ที่ตลาดโลกต้องเตรียมรับมืออย่างจริงจัง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลมาถึงเราด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ และสำหรับทุกท่านที่ติดตามอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ